เออ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ <laughs> ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ โอ้ยเหลือใจหลายเหลือใจหลาย สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็มาอยู่กับเจ้ากับแม่แป้งอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้พี่ดาวไปช่วยงานพี่ฝางเนาะตอนนี้เป็นขากลับมารอดูปฏิกิริยาหนูจันเจ้ากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้มาถึงแล้วนะครับแม่แป้งค้างแล้ว <laughs> ดูครับจอ ตัวโตมากแล้วนะครับ เมื่อเช้าโวยวายอยู่เลยตอนนี้น่าจะนิ่งครับอิ่มครับ ดูเศษซากอารยธรรม <laughs> เศษหญ้านะ อันนี้ขนาดเศษนะแสดงว่าหญ้าต้องเยอะขนาดไหนนะครับเศษขนาดนี้นะครับ รอดูครับน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ จ้าเอ้ยมานี่มา ดูนะตอนนี้ยังดูง่วงๆอยู่นะ เดี๋ยวรอดูตอนพี่ดาวมาถึงจะเป็นยังไงนะจะหายง่วงเลยไหมนะครับ แต่น่าจะแวะไปส่งพี่พายอาร์มก่อนนะครับเพราะว่า หมูดาวไปกับพี่พายอาร์มนะครับให้พี่พายอาร์ม ไปช่วยงานนะครับวันนี้ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆค่อยจะมาค่อยจะจอดส่งถึงนะครับ รอชมปฏิกิริยาจันเจ้ากันนะครับ ตอนนี้มาดามก็น่าจะรู้แล้วว่าลูกใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็เลยค้างนะครับ อุ้ย เสียงรถพี่ดาวมาแล้วโอ้ดูจันเจ้าโอ้โห ได้ยินเสียงรถพี่ดาวมาแล้ว ดูครับปฏิกิริยาสองแม่ลูก ใช่รถพี่ดาวไหมเจ้าฮะ ใช่ไหม เมื่อกี้ยังง่วงอยู่เลย <laughs> ตอนนี้มาเริ่มคึกคืนแล้ว <laughs> หงอยหงอยหงอยคนไม่ได้ไปกับพี่นะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ มาดามคางรอแล้ว ก็รู้อยู่แล้วแม่แป้งรู้อยู่แล้วว่าน้องดาวมาถึงตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าไม่เห็นมาสักทีก็เพราะว่าไปจอด ส่งพี่นิ่งหน่องอยู่นะครับโอ้ ผิดส่งพี่พายอาร์มอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาครับมาแล้วครับนี่ครับรถพี่ดาว จ้าเอ๋นะครับมาแล้วครับ <laughs> เออพี่หลงร้องใหญ่เลย พี่หลงร้องใหญ่เลย <laughs> เจ้าบอกพ่อบีบทำไมเนี่ย <laughs> เออ ดูครับโอ้ย เออ <laughs> โอ้ย โอ้ <laughs> ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ โอ้ยเหลือใจหลายเหลือใจหลาย เออเอาเรา ว่ามันตาจันเจ้าด้วยนี่ลุงร้องกับห้องด้วยนี่ เงียบเงียบเงียบ เงียบไปแล้วเงียบไปแล้วพี่ดาวมาแล้วเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ <laughs> พี่หลงพี่เหลาไปรับไปรับไปไปรับดาวไป ครับแม่แป้งก็ค้างอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวพ่อเหลืองก็จะเปิดรถลงนะครับ เปิดรถลงแล้วครับ ดูมาดามดูมาดาม เออเอาดีนะยืนมาหอดลูกคือมันนั่นยืนหอดลูกเนี่ยโอ้ยไปจับลูกสะดุ้งเบิดนะครับ มาแล้วครับ น้องดาวลงรถแล้วนะครับดูแม่แป้งดู
อะไรล่ะ
นี่ครับโอ้โหเป็นภาพน่ารักมากเลยดู ยืนดูลูกลงรถนะครับ
โอ้ขึ้นได้ลมไหลเลย เอาไปจากบ้าน แล้วเราจะมาบุญเราไม่ได้แจกลมมา ว่าผลที่แรกแรก
ดาวตั้งท่านานแล้ว ปึ๊บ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  <laughs> เรียบร้อยครับ มาแล้วดาวก็จะอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็จะไปผูกนะครับ
ไม่ดาวคนอยู่
อุ้ยหลงกินน้ำเลยลูก เจ้ามาไปเจ้า
กินน้ำเสร็จแล้วครับ จะได้ฉีดน้ำล้างตัวน้องแล้วก็จะเอาน้องไปผูกนะครับ
โอ้โห โอเคข้างหลังโอ้โห โอ้โห
แม่คนที่หอดแม่คนนี้ มาแต่ประดับเลยประดับยาก แน่แน่ มาไก่ที่มาเกิดเทวดา แค่ห่างมันก็
เปียกมาถอยรถไปใต้รถใหญ่เนี่ยละกันเดี๋ยวเอาดาวติดให้ เอารถ ขยะ จะได้เอาดาวติดไป
เอ๊ะ
มันรถเบิดตัว ไปครับหมูดาวก็จะไปผูกกับพี่เดือนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็จะเป็นแม่แป้งกับจันเจ้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ช่องพังจันเจ้าไปปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ